รู้รักภาษาไทย
ตอนไม่เป็นสับปะรด
เมื่อกี้ป้าแม้นบอกลุงสมว่าจะไม่ให้อะไรลุงสมกินอีกแล้ว
ทำไมล่ะ
ป้าแม้นให้ลุงสมกินข้าวเหนียวมะม่วงพอลุงสมกินแล้วบอกว่าไม่เป็นสับปะรดป้าแม้นเลยโกรธ
ป้าแมนไม่น่าโกรธนะลุงสมพูดความจริงไม่ใช่เหรอข้าวเหนียวมะม่วงก็ไม่ใช่สับปะรดนะสิ
ก้าวแต้มเธอนี่ไม่เป็นสับปะรดเลย
อ้าวก็ฉันเป็นแมวนี่จะให้เป็นสับปะรดได้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นสับปะรดหมายความว่าไม่ได้เรื่องไม่เป็นรสไม่อร่อยลุงสมแกติว่าข้าวเหนียวมะม่วงไม่อร่อยเลย
แล้วยังแปลว่าไม่สนุกอีกนะอย่างหนังสือเล่มเนี้ยคนเขียนเขียนไม่เป็นสับปะรดเลย
ไม่เป็นสับปะรดเป็นสำนวนหมายความว่าไม่ได้เรื่องไม่เป็นรสไม่อร่อยไม่สนุก
แล้วพบกันใหม่นะคะ รู้รักภาษาไทย